อาร์เนอร์ สล็อตจะไปได้รอดตลอดฝั่งจนถึงจบซีซั่นเลยไหม จะได้โอกาสในการไปปรับปรุงทีมต่อในช่วงซัมเมอร์เพื่อสร้างทีม Total Football อย่างที่เขาต้องการหรือเปล่า ตรงนี้ผมว่าเราอาจจะยังมองไกลขนาดนั้นไม่ได้ครับ เราอาจจะต้องมองภายในซีซั่นนี้ก่อน คือถ้ามองในแง่ดีหลังจากกลับเบรกทีมชาติมาเนี่ยจนไปถึงเอาแค่ครึ่งซีซั่นก็ได้นะฮะ จบจบครึ่งซีซั่นก็คือเดือนธันวาคมลิเวอร์พูลมีโปรแกรมที่ดูจะเบาลง ไม่ได้เจอทีมใหญ่เยอะขนาดนั้นแล้ว เจอทีมระดับล่างกลางตารางจนไปถึงท้ายตารางเยอะขึ้น ถ้าสามารถควบคุมทรงการเล่น เก็บแต้มตรงนี้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ อันดับตารางคะแนนขึ้นมาอยู่สักอันดับ สาม สี่ ห้า ได้ในพื้นที่ที่จะได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้า ถ้าทำได้ ผมมองว่าอาร์เนอร์ก็ยังไม่โดนปลดโดยเร็วแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดยังสามารถตีตั๋วเข้าสู่รอบน็อกเอาท์รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ แต่ถ้าในช่วงเวลาที่โปรแกรมเบาลงนี้อาร์เนอร์ สล็อตไม่สามารถที่จะเก็บผลการแข่งขัน ได้อย่างที่แฟนบอลต้องการยังคงอยู่อันดับ เจ็ด อันดับ แปด อันดับ เก้า แบบนี้ ผมว่าไม่แน่เหมือนกันนะ แล้วถ้ามันลามไปถึงแชมเปี้ยนลีกเผลอๆไปเล่นเพลย์ออฟขึ้นมา หรือถ้าไม่ติด ยี่สิบสี่ อันดับแรกไปเล่นเพลย์ออฟเนี่ย อันนี้จะยิ่งหนักเลย ดังนั้นอนาคตของอาร์เนอร์ สล็อตผมมองว่ายังไม่ถึงขั้นว่า safe แบบสมบูรณ์ว่าจะอยู่จนจบซีซั่นนะ ผมว่ามันต้องดูหน้างาน ดูเนื้องานไปในระหว่างทางด้วยว่าพอที่จะรับทรงกันได้ไหม ซึ่งแน่นอนถ้าไปนั่งถามแฟนบอล แต่ละคนนะครับ ก็จะมีจุดวัดมาตรวัดที่ต่างกัน บางคนอาจจะรับได้ว่าต้องได้ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ถ้าโดยส่วนตัวของผมเนี่ย ผมคาดหวังคือลิเวอร์พูลต้องโควต้ายุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกห้าอันดับแรกครับ และบอลถ้วยสักรายการหนึ่ง หรืออย่างน้อยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้ารอบให้ลึกที่สุด ถ้าได้มาทรงนี้ โดยส่วนตัวของผมโค้ชแอคอาจจะยังให้อาร์เนอร์ไปต่ออีกสักซีซั่นหนึ่งให้ลองไปแก้อีกสักซีซั่นหนึ่ง แต่ถ้าต่ำกว่านี้ ในมาตรฐานที่บอลลีกไม่จบห้าอันดับแรก แล้วก็ในบอลถ้วยแต่ละรายการร่วงเร็ว ทรงไม่มี ผมว่าอาจจะเป็นข้อบ่งชี้บางอย่างได้เหมือนกันว่า อาร์เนอร์อาจจะยังไม่ดีพอที่จะจูนทีมใหม่ที่เขาซื้อมาเองเนี่ยให้เป็นรูปเป็นร่างได้ อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะครับที่เข้ามาสานต่อขุมกำลังชุดปัจจุบันให้ดีมากกว่านี้ครับ